สวัสดีครับแฟนเพจแล้วก็ YouTube ช่อง KhunNew Lifestyle ทุกท่านนะครับ วันนี้นิวจะพามาชมบ้านพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวที่บางเสร่นะครับ บนเนื้อที่ 127 ตารางวาในโครงการหมู่บ้านเทวีปาร์ค ห่างจากถนนสุขุมวิทไม่ถึง 300 เมตรนะครับ สามารถเดินทางไปยังชายหาดบางเสร่เพียง 5 นาที กลับไปยังพัทยาสนามบินอู่ตะเภาก็ใกล้นะครับ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยจำนวน 3 ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้ ที่ส่วนห้องน้ำก็จะมี 2 ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านก็จะมีห้องครัว หรือทำปรับเป็นครัวไทยหรือเป็นห้องซักรีดได้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสระว่ายน้ำพร้อมบริเวณสวนหย่อม อันนี้เป็นบ้านบริเวณด้านหลังที่สามารถใช้สอยได้เพิ่มเติมนะครับ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ครับ หลังนี้บนเนื้อที่ 127 ตารางวา ราคาตั้งไว้ที่6ล้าน9ตอนนี้พี่สาวลดลงมาเหลือเพียง6ล้าน5นะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาชม แล้วก็สามารถต่อรองราคาได้นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น living room นะครับ ห้องนั่งเล่นทีวีนะครับ บริเวณนี้อันนี้เป็น European Kitchen นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวนิวลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ลูกค้าสามารถแอดไลน์แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือถ้าอยากจะนัดชมบ้านหลังนี้ก็สามารถนัดล่วงหน้าได้นะครับ เดี๋ยวนิวพาเข้าไปชม